สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังจ้า
มาซื้อขนมไปฝากอัน
บุ
นี่ป้าแจ๋ว
้ย
ฝากเด็กๆ
อันนี้เป็นแผ่นชาเขียวอย่างนี้เลย
ซื้อพวก ของไปฝากขนมไปฝาก
ชาเขียวแท้
พี่ตะวันเหรอ
เด็กๆญาติพี่น้อง
แม่น
พี่น้องหลายจ้า
เอาไปอันเอาซื้อขนมไปแจกเด็กหน่อยซื้อขนมไปแจกพี่น้อง
กสิแก้ฝากคนละซ่องคนละซ่องเนาะ
บ่ได้อยากซิมขนมญี่ปุ่น
เรียนเชิญที่บ้านบ่
เรียนที่บ้านอัน
เออ เรียนเชิญที่บ้านนะ
นี้ก้าวเต็มบ้านมาเลย
ขนมอีหยังนี่นะ
ใครอยากชิมขนมญี่ปุ่นเรียนเชิญนะคะ
เนี่ย
อันนี้มันกล่องไงฮะ
อันนี้มันกองใหญ่บ่
กล่องหน่อยก็มี
กองเงไม่ใช่ใช่อย่าง
กล่องหน่อยก็มีนี่
กองละหมื่นบาทนั่น
นี่ฮะที่ใหญ่ที่สุดเถอะ
โรงเรียน 3,000
สอง
3,000 กว่าบาทแสนเป็นตาแสบอยู่
เย็น ประมาณ ถ้า3,000อะประมาณ900เท่าไหร่วะ900กว่าบาท ใช่ไหม
ตอนมันอันเปลืองเพียพื้นที่บ่
มันเป็นพื้นที่
เดี๋ยวเขาเอาหาหน่อยๆกันเลยหรอ
3,000แม่778 บาทกองนี้
อีหยังนี้เสีย
กล่องนี่778 บาท
อีหยัง
ตัวอย่างมันดีนี่จ้ะนี่ อุ้ย
เพื่อเขาหลอกอะไรอะคะ
บ่ อันจะเอาตัวนั้นมาเอาตัวนี้ดีกว่า
หาหน้าแปลก
หาหน้าแปลกๆดีกว่า
ดีนะไม่มีตัวอย่างบ้างอะพอเพื่อนอย่างเห็นเลยนะ ในขนมไข่ญี่ปุ่น บัวบ้านเฮาก็มีซื้อนะ
<laughs> อุ้ยสร้างอย่างเดียวแต่ปวดเหี่ยวดูนี่แหละ
ๆอีหยังนี่ที่เห็นเอาเราบ่เถอะ
นี่อีหยังนี่นะก็เป็นตาแสบเถอะ ได้หลายสั้น
วุ่นโอ้ยแม่เอ้ย
ก็สิคล้ายๆกันละเมื่อกี้เอาแล้ว
ว่าอะไรอยู่ติ
เอาเมื่อไหร่อยู่แต่ว่า
เมื่อใดอยู่มันกระเป๋าโหลด
วุ่นนั่นที่หนัก
เออแม่นอยู่
นี่อันเนี้ยมาทั้งใจ
อันนี้บ่
คนเขาก็บ่ค่อยกินด้วยนะ
เอาไปแล้วคนละกล่อง กล่อง 600 แบบเอาหนึ่งอ่ะเอาอันนี้ไปกล่องหนึ่งนี่แนะนำเลยชาเขียวแซ่บ
แม่นอยู่เหมือนบ่มากเลย
ชาเขียวบ่อันนั้นช็อกโกแลตมันบ่ตัวนั้น
นี่ชาเขียวสีเขียวนี่
อันนี้คือกาแฟหรือช็อกโกแลตเนี่ย
อันนี้ช็อกโกแลต milk โกโก้โช
มันสิหวานบ่
เป็น
ก็หวาน
บานเป็นชาเขียวไหม
อืม
อันนี้ไปนำที่ละโกโก้บ่
ทั้งกล่อง600มันก็สิประมาณจักไหร่
หวานชาเขียวอ่อนเอาโกโก้ไปเนาะ
เออ
600 เยนใช่ไหมกล่อง155 บาท
อืม คือบ่แพงเลยเนาะ
ยังครับเนี่ย
ซื้อกระเป๋าอันใส่ของฝากอย่างดีพี่น้อง
อีหยังนี่แหละ
ไปมันเต็มเด้อกระเป๋าน่ะ
มันเป็นแซ่บบ่เนี่ย
ถ้าไปซื้อมาใหม่อีกเด้
โอ๊ยเบิ่งขนาดนั้นเลยจ้า
ไปเบิ่งขนาดนั้น
อีหยัง
คือขนมไข่ มีแต่แข็งไปเบิ่งแล้วมันเป็นแข็ง
เขาเอาเลยกล่องหนึ่ง
บอกเออเอาไปเลย
แม่นบ่วะ อันนี้คือจะหา ฮะ
นี่เด้
เอามาเลย
กล่องละจะบาท
มัน
ปัญหา
หา มันเสีย
มันเป็นขนม
กะเพรา
ฮะ
ชำระเงินเท่าไหร่วะชำระเงินเลี้ยวขวา
โอ้ แคชเชียร์เออไปเลยไป
อันนี้ซิมบ่เนี่ย
เอารถ
เอาซิมได้แล้ว
นี่ยังเธอ
จักแล้ว
ใช้น้ำแข็งกินบ่
โอ้ยมันใจเขาหัวใจเขา
เฝ้าร้านอย่างเดียว นี่หมองนางติ
แต่ว่าหมากมาสิใจเอียดนั่นเลย
คุณเทพหมองนางลุง คุณหมองนาง
ผมว่าเป็นยังครับยังนั่งเห็นหาเขาเสด็จ
โอ้ยเจ้าของบ้านเพิ่นก็รับพี่น้อง รับได้ทุกสถานการณ์หมอนี่ ฮอดห้องอย่ามากวนแม่เด้อ เออน่ะแม่
มันบ่มีให้ซิมเนาะมันจังฮู้ว่าอันไหนแซ่บ
รับค่ะ คุณหนูเพิ่นหลับเพิ่นตีตัวนอนอย่างเดียว ใส่คือจะใส่เลย
นี่ เอาไปลองบ่
คือจังอันหมูแท่งบ้านเฮานี่
เออ
ได้ป่ะ
นี่
มันสิไม่ใช่ข้าวเกรียบบ้านเฮาหรอมั้ง
เอาไปซิมเนาะ
คือหมูแท่งบ้านเฮานี่แหละ
เอาไปเป็นที่ถึงหมดแทน เอามา อันนี้ความแต่ความซิมมาเองเลย
อันนี้อีหยังบ่นี่ คือเป็นอะไรมันเป็นเส้นติ
เออ
มันคืออีหยัง
อหย่าง
เป็นกล่องจังซี่
ว่าหันไปได้บิ๊กไอ้ข่อยคือเพิ่นว่าของขืนซื้อ
จัก
ซื้อไว้ให้กินเองเอ้ยกินนะนะเอาไปซิมนะ
ขนมขึ้นชื่อบ่
มีเรื่องอะไรใช่ไหม ฉันมาถึงมาแล้ว แต่ที่ว่าขนมขืนซื้อนะคะอันก็อะไรที่ อันนี้เนาะ
หมดกว่า มันมีขนมปังขึ้นชื่อแต่ว่ามันอยู่ร้านข้างนอก สนามบินก็จะมีหลายอยู่เดี๋ยว พวกขนมปังที่มันเป็นขนมปังไทยที่เขาต่อที่หลายๆร้านข้างนอก
น่าซื้อมาก
เอ้า
เราไปหาซื้อพวกเส้นมัน
ใจ มันบอกกันมันก็มา นอกจากวันไหนกันบอก
มาอยู่ข้างหน้าพุ่น
ไม่มีแล้วเขาเจ้าทำ
ใจอยู่หั่นละ
ไม่อยากซิม
ไม่ยัง
จ้ะ ฉันก็อยากซิมบ้าง
มันกว่า
เรียงดิ ถ้าขนมเป็นยังไม่เคยกินยักอย่าง
เดี๋ยวไปจ่ายเงินหันซะก่อน นี่เหรอ ใช่ไหม อ๋อนู่น อยู่พูนแต่ว่ามองเดียวกันล่ะ มองเดียวกันก็ซุ่มมาหมาป่ะจักมันสี่ไปพุ่น
ก็คือไม่อยู่
แมน
แล้วเป็นทางอะไรกันได้อะไรกันเบิร์ด อะไรกันเบิร์ดที่นี่
พี่โตพี่จีนรอมากินนะจ๊ะ
ของญี่ปุ่น
เอาได้มาแล้วเธอเบิ่งแพ็กกระเป๋าบัดนี้
ซื้อขนมเบิด20,000 30,000ขนมอย่างที่แพงค่ะ
มันชีวิตกระเป๋าบ่เอา เบิด20,000 กว่าเยน
โอ้ย ใส่ก่อนบ่
เอาลองมาดู
ลองเบิ่งดูดูติ โอ้ยมาม่า มาม่าญี่ปุ่นได้หรือว่ามาม่าเกาหลี มาม่าญี่ปุ่น
จะบิดไหม
มันจะเอาไปโรงแรมมาติ อันนี้อะไร
มันจะได้ซื้อกระเป๋าอีกอยู่บ่ติ จะซื้อกระเป๋ากับ3,000 กว่าล่ะ
ก็ซื้อกระเป๋ากับ3,000แล้ว
เออนอนลงเลย
อันนี้ก็จะแตก
อ๋อเขาอยู่เขาก็อยู่ไปที่ไหน เขาอะไร
อะไรที่มันจะแตกเนี่ย เอาอยู่ใส่
เออ
มันสิเบิดอยู่บ่
เอาลองเบิ่ง
อันนี้ใส่ได้บ่
เออหูเจ้ากันบาดอันนี้มันสิมาหูบ่ได้เด้ มันก็สิหูได้บ้าง หูได้บ่เอา
หนักกับของฝาก
อ่ะหูได้ดอกบัด
เราก็ให้มาเที่ยวไหลได้เพื่อไปยังคือมาสื่อเอาแท็กซี่เนี่ย
เออ
เนี่ยต้องไปนะเพื่อจุดขึ้นแท็กซี่เหรอ
เออ แท็กซี่มันคือบ่แล่นมาบัดนี้ ใช่ แม่นบ่
ตอนแรกมันเสียง
อัน อิหยังฉันส่งให้เธออันเด้ เธอก็กดให้เขาเลย
เขาบอกได้ว่าไง
โบกได้ถ้าเป็นแท็กซี่เออได้ได้ได้
ที่อยู่เขาได้แท็กซี่เนี่ย
กดให้เขาเบิ่งเลยกดที่แม่ส่งให้น่ะ
เขาจอดในห้องเนี่ย
เอา
โอ้กลับรถกลับรถกลับรถ
กดให้เขาดูเลยว่าตรงไหนอ่ะ เอาพี่น้องเบิ่งโอ้ได้อยู่ได้อยู่รุ่นเกือบมันบ่บิด เกียบบ่บิดพี่น้อง
เหยียบไม่เบียด
เอาขึ้นมาพี่โอเค
อันนี้ข้าวใส่
ได้ได้เอาใส่เลย
กินได้ไหม
เออ โอเค
อันนี้ถือเนาะถือเอาไว้ใส่กระเป๋า
เลิศเลิศ อ่ะ เออเอาไปโอเคจ้ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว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 
โอเคนะคะทุกคน
ไปแล้วนะคะ
รอกินนะคะขนมหนึ่งกระเป๋าค่ะ